สวัสดีค่ะโคสิตามาแล้วนะคะมาเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเทคนิคที่สองนะคะอาการโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนั่นเองนะคะมาสำหรับเมื่อวานนะคะบทเรียนที่หลายๆคนได้เรียนไปนะคะก็จะโคชจะบอกในเรื่องของการที่เราต้องเคลียร์โปรแกรมจิตเราก่อนนะถ้าวันนี้นะคะ ขยะในหัวมันเยอะเหลือเกินไม่ว่าวันนี้นะคะมนุษย์นะคิดเรื่องราววันหนึ่งนะคะห้าหมื่นถึงหกหมื่นเรื่องมันเยอะไปหมดฉะนั้นเนี่ยการที่คุณมีเรื่องเยอะๆๆๆๆๆซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องลบมากกว่าเรื่องบวกนะเพราะสังคมคนส่วนใหญ่นะคะบนโลกนี้นะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คิดลบค่ะอีกห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะคือคนคิดบวกแล้วประสบความสําเร็จนะคะและอีกสามเปอร์เซ็นต์ค่ะคือคนที่ประสบความสําเร็จนะคะคิดบวกและมีความสุขค่ะ อ่านะคะวันนี้นะคะกล้าพูดเลยว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มของคน3%นะคะอยู่ในกลุ่มของคน3%นะคะมีความสุขนะประสบความสําเร็จแล้วก็คิดบวกด้วยนะคะก็เลยจะมาถ่ายทอดแบ่งปันให้ทุกคนนะบางคนรวยแล้วเหนื่อยบางคนรวยแล้วเครียดก็มีนะอ่านะแต่วันนี้คุณจะได้ทั้งสามอย่างนะมั่งคัง่งนะแฮปปี้นะคะแล้วก็อะไรคะมีความสุขด้วยอ่าแฮปปี้มั่งคัง่งนะแล้วก็คิดบวกด้วยนะโพสิทีฟด้วยนะคะอ่า มาเริ่มกันเลยสําหรับการโปรแกรมจิตนะคะพิชิตเงินล้านเสกเงินล้านได้นะคะ21วันนี้นะคะเมื่อวานนี้เป็นวันแห่งการขอบคุณร่างกายตัวคุณแล้วนะคะเขาอยู่กับคุณมาตลอดเลยนะคะบางคน10ปี20ปี30ปี40ปี50ปีค่ะไม่เคยขอโทษเลยค่ะไอ้คนคนนี้ที่อยู่กับเราตลอดเวลาทั้งยามสุขยามเศร้ายามมีความสุขนะ ทกุก็อยู่แต่จนใหญ่อยู่ทุกซะด้วยสิเราไม่เคยขอโทษร่างกายดีเราเลยนะคะเมื่อวานโค้ดเลยให้ทําในเรื่องของการที่ขอโทษตัวเราเสร็จแล้วให้เราขอบคุณร่างกายเราพลังแห่งการขอบคุณนี้นะคะมันเป็นพลังของจักรวาลแบบหนึ่งที่ส่งมาสัญญาณคลื่นสัญญาณเนี่ยจะส่งออกไปทําให้จักรวาลรับรู้ว่าคุณนะ่ะเป็นคนที่สํานึกรู้คุณนะเมื่อคุณสํานึกรู้คุณในร่างกายเมื่อตื่นเช้ามาคุณขอบคุณร่างกายคุณแน่นอนนะคะเมื่อคืนที่หลับไปกับเช้าที่ตื่นมาจะสดชื่นมากๆเลย สำหรับบทเรียนวันที่สองนี้โค้ชจะให้คุณนะคะขอบคุณสรรพสิ่งค่ะสรรพสิ่งรอบตัวคุณนะอ่ะเริ่มเลยนะคะก็คือจากห้องนอนคุณนะเริ่มจากห้องนอนคุณนะขอบคุณกดก็คือกดนะคะคิดให้น้อยสนุกให้เยอะนะคะในห้องนี้ขอยืมใช้กดคูรุงด้วยนะคะหวัดดีจ้าพี่ดาวจ๋าเมาื่อวานได้ทําบทเรียนที่โค้ชสอนไปหรือเปล่าคะ คขได้แบ่งปันไปหรือเปล่าคะถ้าวันเมื่อวานได้ทําแล้วนะคุณขอโทษร่างกายและขอบคุณร่างกายแล้วคุณรู้สึกยังไงคะแบ่งปันให้เพื่อนเพื่อนเราได้รับรู้นิดนึงว่าร่างกายคุณตื่นมาตอนเช้าคุณรู้สึกยังไงสดชื่นไหมเฮ้ยทาแป้งติดขึ้นถ่ายรูปสวยขึ้นนะหรือรู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นคุณรู้สึกยังไงหลังจากที่คุณขอโทษและคุณขอบคุณร่างกายคุณแล้วคะ อ่าขอบคุณทุกอย่างในชีวิตเลยจ้าเยี่ยมมากๆเลยนะสาหรับบทเรียนที่2โค้ชจะให้คุณขอบคุณห้องนอนของคุณนะคะหลังจากที่คุณขอบคุณร่างกายคุณแล้วบอกก่อนนะยิ่งขอบคุณเยอะต้องขอบคุณจากฟิลลิ่งขอบคุณจากหัวใจไม่ใช่ขอบคุณเพราะว่าก็ขอบคุณไปเพื่อให้มันสาเร็จอันนี้เท่ากับคุณแคนเซิลนะคะคุณไม่ทําอะไรด้วยหัวใจคุณไม่มีทางได้ค่ะคุณต้องขอบคุณปัดหนึ่งว่าสํานึกรู้คุณในร่างกายคุณ จำนึกรู้คุณในห้องนอนของคุณขอบคุณที่นอนอันแสนนุ่มที่ทําให้ฉันนอนหลับสบายทั้งยามหลับและยามตื่นคอยโอบก,กอดฉันไว้ทําให้ฉันนอนหลับแล้วรู้สึกผ่อนคลายเสมอนะขอบคุณหมอนนะใบนี้นะที่ทําให้ฉันเนี่ยนอนคอสบายมากทําให้ความคิดฉันไหลฟูดพาดน,นะทําให้ฉันนอนหลับฝันดีอ่าขอบคุณหมอนข้างนะคอย กอดฉันคอยให้ฉันกอดนะฉันรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่มีเธอขอบคุณผ้าห่มอันแสนนุ่มนะผ้าห่มเนี้ยฉันรู้สึกขาดเธอไม่ได้อยากจะพกเธอไปส,สุดที่คุณขอบคุณแม้แต่กระทั่งโคมงไปห้องน้ําในห้องนอนคุณขอบคุณให้เกินสิบอย่างนะคะกฎของจักรวาลน,นะคะจะเริ่มรู้สึกนะดีกับคุณและส่งครื่องสัญญาณดีๆมาให้คุณเมื่อคุณขอบคุณเกิน สิบอย่างนะคะคุณขอบคุณร่างกายคุณเสร็จคุณขอบคุณที่นอนคุณให้ครบสิบอย่างนะฝึกค่ะขอบคุณบ่อยๆมันไม่จะเป็นต้องทําคือขอบคุณร่างกายขอบคุณเช้าแล้วก่อนนะนอนได้แต่ขอบคุณสรรพสิ่งเนี่ยคุณอาจจะขอบคุณนะในทุกๆช่วงเช่นนั่งรถไปเห็นรถเมย์คุณขอบคุณได้อขอบคุณรถเมย์นะที่ขับช้าแล้วทาให้ฉันมองเห็นบรรยากาศรอบข้างขอบคุณป้าข้างๆนะเฮฮาบาบ้างนั่งฟังป้ามาแล้วมีความสุขจังขอบคุณนะคุณผู้ชายคนนั้นที่ลุกให้ฉันนั่ง ขอบคุณนะประสบการณ์ใหม่ๆที่ฉันเห็นผ่านตาบนท้องถนนขอบคุณนะข้าวเหนียวหมูเมื่อเช้าอร่อยมากๆคุณหัดขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัวคุณแล้วเมื่อนั้นนะคะคุณไม่ได้สังเกตหรอกค่ะ21วันที่คุณเกิดการปฏิวัติร่างกายคุณคุณเริ่มขอบคุณอะไรมากขึ้นคุณปัดอารมณ์วัปรับไวเบรชั่นของคุณนะคะ หรือคลื่นส่งสัญญาณของคุณให้มันออกไปซึ่งความรู้สึกดีฟิลกูดนะคะแล้วคุณจะได้อะไรนะไม่ว่าจะเป็นกิฟต์จากพระเจ้าจากจัก,กรวาลของขวัญของฝากเงินทองแทะเอียอ่งเปาไปทางไหนมีแต่คนอำนวยความสะดวกให้คุณมีแต่คนยิ้มให้คุณนะคะเขาจะรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนดีเหลือเกินฉันอยากจะให้บางสิ่งบางอย่างกับเธอแล้ววันนี้โค้ดกำลังจะบอกคุณว่าให้คุณขอบคุณนะ ห้องนอนของคุณอขอบคุณห้องนอนนะเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะการโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะวันนี้ให้คุณใส่โปรแกรมให้ตัวคุณ1ิบอย่างส0บอย่างค่ะคุณอยากเป็นแบบไหนให้คุณใส่โปรแกรมตัวเองค่ะเช่นซปเปอร์สตาร์ชัด สีตาเธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอไม่โคตรอัจฉริยะเลยสีตาเธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอสวยและรวยมากสีตาเธอคือคนที่เป็นมหาเศรษฐีนะเนี่ยสีตาเธอรู้หรือเปล่าเธอคือผู้หญิงที่มีสมองเงินล้านสีตาเธอรู้หรือเปล่าเธอเป็นที่รักยิ่งของบุคคลทั่วไปสีตาเธอรู้ไหมไม่ว่าเธอจะทำอะไรเธอก็เนรมิตเงินได้อย่างง่ายดาย สิตาเธอรู้หรือเปล่าเงินสําหรับเธอเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเธอหาได้สบายมากสิตาเธอรู้ไหมว่าเธอจับอะไรเธอก็ได้เงินได้ทองสิตายิ่งเธอสร้างคุณค่าให้คนมากเท่าไหร่เธอยิ่งแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้คนมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น สีตาเธอรู้หรือเปล่าว่านับวันเธอจะเด็กลงสีตาเธอรู้หรือเปล่าว่าใครๆก็ตกลหลุมรักเธอสีตาเธอรู้หรือไม่ว่าเธอเป็นคนที่โชคดีมากๆในทุกๆด้านของชีวิตเอาแบบนี้เลยนะโอเคไหมวันนี้เราจะโปรแกรมจิตคุณอยากเป็นแบบไหนให้คุณพูดพร้อมด้วยฟิลกูดคือคุณต้องรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณอยากจะได้ไม่ใช่ สวยเก่งรวยแกต้องเก่งแกต้องเก่งสั่งอย่างนี้นะคะคุณแคนเซิลคือคุณไม่เอานะคะเพราะคุณไม่ได้สัพ สั่งจากอารมณ์และความรู้สึกคุณไม่ได้บอกจากแรงปาถนาของคุณค่ะให้จักราวาลเขารับรู้นะคะเพราะจักราวาลฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องค่ะเขารู้แต่ว่าสิ่งที่คุณส่งมาด้วยคลื่นของหัวใจของคุณเขาจะรับแล้วจะบอกคุณว่าอ๋อเจ้านายต้องการแบบนี้อ๋อเจ้านายฉันอยากจะเป็นอัจฉริยะอ๋อเจ้านายของฉันเนี่ยเสกเงินเสกทองง่ายได้อ๋อเจ้านายของฉันเป็นคนสวยมาก อ๋อจำนายของฉันต้องการความหน้าเด็กคุณใครดูอลลดินไหมคะคุณเห็นตะเกียงวิเศษไหมคะอลราดินขอทูๆูค่ะแล้วจะมีเจ้ายักษ์จินนี่ออกมาคุณรู้หรือเปล่าคะว่าวิทยาศาสตร์คุณลองเซิร์ชก,กฎของแรงดึงดูดก็ได้นะคะบนโลกนี้นะคะกฎแรงดึงดูดนะคะเขาจะทํางานร่วมกับเราป็นหนึ่งยักษ์จินนี่เลยคุณขออะไรจะได้ตามปรารานาแต่คุณต้องปรารานามีข้อแม้ค่ะ คุณต้องปรารถนาด้วยหัวใจแรงกล้าและความรู้สึกนะคะที่ดียิ่งคุณขอด้วยความรู้สึกอิ่มเอมีความสุขคุณยิ่งได้เร็วมากแต่ไม่ใช่คาดหวังหมายความว่ายังไงคะหมายความบ,บางคนนะคะฉันขอเลยนะพวกนี้ฉันขอสิบล้านบาทแล้วก็นั่งรอเที่ยงแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยอันนี้เท่ากับคุณไม่เอาเหมือนกันนะเพราะคุณไม่ไว้ใจคุณไม่เชื่อใจยักษ์จินนี่ของคุณคะ่ะคุณว่านะคะ ยักษินนี่เนี่ยที่สามารถเนรมิตได้ทุกอย่างคุณว่าคุณขออะไรไปเขาจะให้คุณไหมคะหรือคิดง่ายๆค่ะวันนี้นะถ้ายักษินนี่เปรียบเป็นดังบอยแล้วกันบอยบอยขอสั่งหูฉลามหน่อยคุณว่าบอยจะมาเสิร์ฟอาหารคุณไหมคะเสิร์ฟหูฉลามให้คุณไหมคะเสิร์ฟไหมคะใช่แล้วนะคะคุณเห็นไหมคะวันนี้คุณจรงโปรแกรมจิต ในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นค่ะคุณพูดมันซ้ำๆบ่อยๆเวลาคุณเจอเหตุการณ์มาทำให้คุณสะเทือนหัวใจคุณหาเลยค่ะขอนาตไปเข้าห้องน้ำค่ะคุณไปปรับอารมณ์ค่ะดึงอารมณ์และความรู้สึกที่มากระทบคุณคุณขอบคุณเลยขอบคุณนะที่เธอไม่รับข้อมูลรบเมื่อกี้ที่เขาบอกเธอมา ขอบคุณนะที่เธออยู่กับฉันตรงนี้แล้วเธอเนี่ยทำให้ฉันมีสติมาห้องน้ํามาปรับอารมณ์คุณรีบพูดใส่พลังดีเข้าตัวคุณค่ะและคุณเซตโปรแกรมที่คุณอยากจะเป็นวิธีการคุณอาจจะจดไว้ก่อนก็ได้นะคะว่าคุณต้องการเป็นคนแบบไหนคุณเขียนไว้เลยค่ะ ว่าคุณต้องการที่จะเป็นนิวคุณแบบไหนคุณมีโมเดลไหมคุณมีต้นแบบไหมว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนคุณอยากจะเป็นคนร่าเริงคุณอยากจะเป็นคนที่ยิ้มเก่งคุณอยากจะเป็นคนที่รักยิ่งของบุคคลทั่วไปคุณอยากจะเป็นคนเด่นคนดังคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนคุณปรารถนาอย่างแรงกล้าที่คุณจะเป็นคนแบบไหนคุณได้สิทธิ์นั้นค่ะเพราะเจ้ายักษ์ชินนี่นี้มันอยู่ในร่างกายของพวกเราทุกคนและพร้อมรับคําสั่งเชกเช่นเดียวกันค่ะถ้าวันนี้ คุณไม่รู้กฎของแรงดึงดูดข้อนี้คุณยังคงใช้อารมณ์ขุ่นมัวค่ะในการสั่งเจ้ายักษ์จินนี่ของคุณคุณกําลังส่งคืนบางสิ่งบางอย่างบอกไปว่าหงุดหงิดวะไม่ชอบหน้าไอคนนี้เลยวะทําไมแม่งต้องเป็นวันสวยแบบนี้วะทําไมชีวิตกูแม่งันทดทแบบนี้วะคุณกําลังสั่งคําสั่งนี้ให้ยักษ์จินนี่ของคุณค่ะแล้วยักษ์จินนี่เขาบอกกับคุณว่าไงคะได้ขอรับเจ้านายเจ้านายอยากจะเครียดใช่ไหมขอรับ จัดให้ขอรับเหตุการณ์นะคะมันก็ประดังประเดประทุกค,ค่ะคุณอยากจะเศร้าส้อยค่ะคุณส่งขึ้นสัญญาไปทําไมชีวิตฉันมันรันทดอย่างนี้ฉันแม่ดาวพระศุกร์ยังเรียกพี่เลยแน่นอนค่ะเจ้าอยากจินนี่ค่ะก็จะส่งเหตุการณ์ที่มันเศร้ายิ่งกว่าเดิมค่ะเครียดยิ่งกว่าเดิมค่ะทุกต้มยิ่งกว่าเดิมให้คุณค่ะแน่นอนนะคะคุณรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทําไมชีวิตคุณ ถึงเป็นแบบนี้ในขณะที่คนอื่นกำลังกังวลกับเศรษฐ,ฐกิจค่ะแต่วันนี้คุณได้ตื่นรู้ค่ะว่าไม่ว่าเศรษฐ,ฐกิจจะเป็นยังไงคนอื่นจะตกต่ําเพียงไหนมันไม่เกี่ยวค่ะนั่นมันเป็นโลกของคนอื่นค่ะเขากำลังสั่งยักษ์จินนี่เขาแบบนั้นแต่คุณตื่นรู้แล้วคุณจะพูดกับเจ้ายักษ์จินนี่ของคุณแบบไหนคุณ เริ่มโปรแกรมซะตั้งแต่วันนี้เมื่อคุณทําไป21วันทําไมต้องทํา21วันวันนี้นะคะวันแรกที่คุณฟังเพลงชาติวันแรกเลยคุณว่าคุณร้องได้ไหมคะไม่ได้ถูกไหมคะถ้าวันหนึ่งนะคะคุณร้องเพลงชาติ10บ0ิซ้อมสิครั้งคุณว่าคุณจะคล่องขึ้นไหมคะแล้วถ้าคุณซ้อมวันละ10ครั้งนะคะต่อวันย1วันคุณร้องไป210รอบรอบคุณว่าคุณจะร้องเป็นหรือยังคะ นี่แหละค่ะเหตุผลนะคะการที่คุณต้องฝึกซ้ําซ้ําซ้ําเพื่อให้มันเกิดทักษะและให้มันเกิดเป็นนิสัยคุณจะสามารถเรียกการใช้การจิตใต้สํานึกเสกได้ราวกับเนลมิตนะคะเมื่อคุณผ่าน21วันมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินลกค่ะคุณคะคุณจะเสกได้แม้กระทั่งเรื่องความรักค่ะทุกทุกอย่างที่คุณอยากจะได้คุณสามารถโปรแกรมได้เพราะโค้ดทำมาแล้วนะคะ เพียงระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนนะคะโคสามารถสร้างไรายได้7หลักบอกเลยว่าสร้างไรายได้7หลักความสุขในชีวิตมีมากแบบสุดๆแบบตั้งแต่อายุเล็กจนโตมา33ปีเพิ่งจะรู้ว่ามันง่ายแค่นี้เองเหรอเมื่อเดือนที่แล้วนะคะจริงๆค่ะพี่ดาวบ,บอกว่าจักราวาลช่วยได้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆขอบคุณจักราวาลมากๆเลย วันนี้นะคะแน่นอนนะบางคนที่เข้ามาไอ้จัก,กรวาลคืออะไรคุณไปเซิร์ชนะคะ The Secret ก็ได้นะอ่านะคะทำไม The Secret ถึงเป็นหนังสือขายดีระดับโลกอพอๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะลอนดาเบิเเะะเร์นเขาได้เขียนไว้นะคะเรื่องจิตใต้สำนึกนะคะเออกฎของแรงดึงดูดจักรวาลนะคะเขาได้เขียนไว้นะคะคร่าวๆหรือคุณเซิร์ชก็ได้ค่ะคำว่ากฎของแรงดึงดูดคุณจะเจอหลักฐานบางอย่างที่นักวิทยาศาสตร์หรือคนที่เขาสำเร็จระดับโลกเขารู้ค่ะ เขารู้กฎของแรงดึงดูดค่ะคุณขาเขารู้ค่ะแต่พวกเราไม่รู้ค่ะแต่มีบางคนไม่รู้ค่ะซึ่งเป็นคนจำนวนมากด้วยเพราะอร์ไม่รู้ค่ะอืมแต่วันนี้คุณต้องมีเขาเรียกว่าคุณหมดเวรหมดกรรมแล้วค่ะคุณเลยได้มาเจอโค้ดวันนี้ค่ะ คุณลองไปทำสิ่งที่โค้ดบอกคุณนะคะโค้ดการันตีเลยว่าถ้าคุณทำสิ่งที่โค้ดแบ่งปันไปจากหัวใจ21วันนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปคนอื่นยังยืนอยู่ที่พื้นแต่คุณไปอวกาศแล้วค่ะโอเคไหมคะโอเคไหมคะวันนี้สิ่งที่โค้ดอยากจะบอกคุณคือวันนี้สิ่งที่คุณต้องทำหลังจากที่คุณขอบคุณตัวเองแล้วให้คุณขอบคุณห้องนอนของคุณ มันใช้เวลาไม่นานหรละค่ะคุณกับการที่จะขอบคุณสรรพสิ่งวันนี้นะคะคุณคิดเรื่องลบๆไร้ไร้คนอื่นมาเม้ามอยเรื่องที่คุณไม่สมควรจะฟังคุณก็ฟังเขาเป็นครึ่งค้อนวันกับอีเรื่องเหตุการณ์ดีๆแบบนี้นะคะคุณทําไปเถอะนะทำบ่อยๆผลลัพธ์ยิ่งเกิดในชีวิตบางคนเพิ่งจะอ๋อวันนี้ฟังมาตั้งนานเพิ่งจะอ๋อวันนี้เพิ่งจะเข้าใจวันนี้นะคะโค้ชหวังว่านะคะวันนี้โค้ชจะเป็นแสงสว่างหนึ่งให้กับประเทศไทย คุณที่ได้รับฟังโค้ดวันนี้จะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์โค้ดอยากให้ทุกคนแบ่งปันนะไปเยอะๆนะคะให้คนบางคนเขาได้รับรู้เรื่องดาวเรื่องราวระหนะักแล้วก็ตื่นรู้เหมือนที่โค้ดได้ตื่นรู้วันนี้33ปีโค้ดเรียนมามาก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 ,มากนะคะโค้ดประสบความสําเร็จนะคะจับเงินล้าน6เดือนนะคะทำมาแล้ว3เดือนทํามาแล้วจับเงินล้านแต่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของโค้ด ที่จับเงินล้านภายใน1เดือนแล้วมันไม่ใช่แค่เงินค่ะโค้ดได้ความสุขโหต้องพูดเลยว่าร้อยเปซรเปอ์ถึงกล้ามาแบ่งปันโค้ดพิสูจน์ด้วยตัวโค้ดแล้วโค้ดเลยอยากมาแบ่งให้พวกคุณได้แบบโค้ดบ้าง โค้ดนะคะจะเป็นจุดยืนให้กับประเทศไทยคนนึงที่จะเป็นแสงสว่างนะคะให้กับประเทศนะให้คนไทยได้มีชีวิตที่มีความสุขให้เขาได้รับรู้ว่าคนไทยมีดีไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะเราจะดันประเทศไทยให้ป๊อปปูล่าเหมือนที่มหาอำนาจเขามีกันแต่วันนี้คุณจะร่วมเป็นแสงสว่างหนึ่งกับโค้ดหรือไม่นั้นต้องแล้วแต่คุณแล้วล่ะคะ่ะเอาไปทำนะคะวันนี้นะวันที่สองนะคะ ตั้งโปรแกรมจิตตัวเองว่าเราอยากจะเป็นแบบไหนนะน้องแอนว่าหนูคิดอย่างเดียวใครที่ไม่ชอบเราพูดดูถูกเราไปวางถูกต้องนีเยี่ยมเลยนะคะให้เราอิกโอค่ะอะไรที่ทําให้เรารู้สึกไม่พอใจเรารู้สึกแล้วเราจัดกระแสรเราได้ว่าเรากำลังรู้สึกไม่ดีให้ดีดค่ะดีดไปเลยค่ะว่าเราไม่รับแบบนี้เราไม่เอา และปรับอารมณ์ตัวเองให้กลับมามีความสุขให้ได้ให้ฟ e e l g o ดให้ได้นะคะแล้ววันทั้งวันนั้นจะเป็นวัน good day ค่ะถ้าวันนี้คุณอยากได้มีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นกับคุณทุกวันสิ่งที่คุณต้องทําเลยคือคุณต้องสังเกตตัวคุณอารมณ์ของคุณ ดอกจันตัวโตโตเลยถ้าอารมณ์คุณขุนมัวไม่มีทางค่ะที่วันวันนั้นจะเป็นวันดีๆของคุณอย่างแน่นอนแต่ถ้าวันนี้คุณอารมณ์ดีต่อให้มีเรื่องร้ายมากระทบคุณเรื่องเศร้าหมองมากระทบคุณคุณดีดได้ค่ะคุณเศร้าได้แต่คุณต้องรีบตระหนักตื่นรู้และรีบฟิลโก้ทันทีเพราะคุณต้องรับสิ่งดีๆในวันต่อไปในวันถัดไปในวินาทีถัดไปเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้ตัวคุณจะดึงดูดเหตุการณ์แบบนั้นให้มันมาเกิดขึ้นกับคุณ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เมื่อ,อไหรก็ตามนะคะที่คุณจับื่องสัญญาณได้ว่าวันนี้คุณมีความสุขคุณไม่ต้องไปคาดหวนหนังอะไรค่ะเพะเพอนั่งๆอยู่เราอยากกินขนมหม้อแกงเพื่อนซื้อมาให้ซะง,งั้นอยากกินอะไรอะ่ะป๊อปคอร์นอร่อยๆเพื่อนก็ซื้อมาให้นึกอะไรได้อย่างงั้นทุกวันนี้นะคะไม่ถึง24ชั่วโมงโค้ดอยากกินอะไรได้กินอยากได้ที่จอดรถราวกันในละมิดอะไรที่เขาว่าหาที่จอดรถไม่ได้โค้ดหาได้ อะไรที่โคด้ดอยากจะได้มีคนมาเสนอ er, โค like like all, ้ดกําลังอยากดูบ้านเพื่อนก็เอารูปบ้านมาเสนอเพื่อนก็มาบอกว่าเธอไปตรงนี้สิบ้านสวยนะเออมีแต่คนเอาแคสตาล็อกมาให้เรืออานะคะนี่โค้ดต้องบอกเลยว่าโค้ดแบ่งปันคุณจากความรู้สึกจริงๆซึ่งโค้ดอธิษฐานจิตขอเจอกัลยาณมิตรนะคะใครที่ไม่ใช่กัลยาณมิตรโค้ดมั่นใจว่าไม่ได้มาดูโค้ดแน่นอนนะวันนี้นะคะถ้าเราจะร่วมเป็นแสงสว่างหนึ่งด้วยกันเราต้องได้อยู่ด้วยกัน พระเจ้ากำลังพิสูจน์เราอยู่นะคะว่าคนอย่างเราคู่ควรที่จะมั่งคั่งและมีความสุขหรือเปล่านะคะอ่าวันนี้โค้สีตานะคะ Well and Happy Master นะคะออกมายืนยันฟันธงค่ะพระโค้สสามารถทําแบบนี้และได้ผลลัพธ์แบบนี้ภายในระยะเวลาอันสั้นเพียงแค่1เดือนโคสทำธุรกิจนี้และมีรายได้เจ็ดหลักภายใน1เดือนวันนี้นะคะ คุณไปทําตามเคล็ดลับที่โค้ดทาคุณก็สามารถมีอย่างที่โค้ดมีหรือมากกว่าได้โอเคไหมโอเคไหมทุกคนโอเคไหมคะอ่านะบทเรียนวันที่สองวันนี้การบ้านของพวกคุณทุกคนนะคะหลังจากที่คุณขอบคุณตัวคุณเรียบร้อยแล้วนะคะให้คุณขอบคุณที่นอนของคุณนะหลังจากขอบคุณที่นอนเสร็จระหว่างที่คุณกําลังจะเคลิ้มหลับไปให้คุณนะคะตั้งโปรแกรมจิตคุณค่ะว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนฉันสวยมาก ฉันหน้าเด็กมากฉันเหมือนซูเปอร์สตาร์ฉันสวยและรวยมากฉันร่ำรวยและมีความสุขใครๆก็รักฉันแฟนฉันรักฉันมากลูกฉันเป็นลูกที่ดีตั้งโปรแกรมไปเลยค่ะวันนี้พูดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหลับและคุณต้องพูดด้วยอารมณ์ที่ feel good รู้สึกดีโอเคไหมคะอ่าอ่านะคะโค้ดอธิษฐานจิตใครก็ตามที่ได้ไปทำเคล็ดลับนะคะ ที่โค้ดแบ่งปันชีวิตคุณรุ่งเรืองเฟื่องฟูมั่งคั่งมั่งมีคุณจะเปลี่ยนชีวิตหลังจากที่คุณได้เรียนกับโค้ด21วันนี้อย่างแน่นอนนะคะโค้ดออกมาแบ่งปันตรงนี้21ฟ21วันโดยที่โค้ดไม่คิดไม่คิดค่คาค้อนไม่คิดอะไรให้คุณเลยฟรีคุณได้กำไรล้วนๆคุณแค่ลงมือทำค่ะง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยนะอ่าโอเคนะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะขอบคุณทุกคนนะที่เราได้มาพบเจอกันที่มาที่เราได้มาร่วมเป็นแสงสว่างให้กันและกันนะคะโคนรักพวกเราทุกคนอย่าลืมไปลองทําวิธีที่โค้ดบ,บอกนะคะเพราะว่าโค้ดนะคะทําแบบนี้ได้ป๊อปอัพและมีผลลัพธ์แบบนี้ได้เพราะโค้ดลงมือทําแบบที่มาแบ่งปันพวกคุณน,นี่แหละคะ่ะนะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากมากๆกก,ก,กับการรับชม คลิปของโค้ดทุกคลิปนะคะอย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ให้กับเพื่อนของเรามากมายเลยนะคะเลิฟออยูทุกคนและก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนอนหลับฝันดีนอนหลับฝันภายในอ้อมกอดของจักรวาลน,นะคะที่มีเหลือเฟือและรักเราเสัอเกิน